ล่าสุดชงแจกเงินผู้ถือบัตรคนจนคนละ สามพัน บาท มีเข้าข่ายถึง สอง ล้านคน เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ สี่ มิถุนายน ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ซึ่งมีปลัดสิบกระทรวงเข้าร่วมและนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานจะพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ คนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนรวม สามพัน บาทเพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือจากโควิดอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นเงินที่จ่ายเพิ่มเติมจากสวัสดิการที่ได้รับประจำเดือนเช่น ค่าครองชีพ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่ารถเมล์ ห้าร้อย บาท ค่ารถทัวร์ ห้าร้อย บาท เบื้องต้นประเมินว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าข่ายได้รับการเยียวยาถึง สองจุดสี่ ล้านคน แต่หลังจากตัดยอดการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางไปแล้ว น่าจะมีผู้เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือไม่ถึง สอง ล้านคน แต่เรื่องนี้ต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบก่อน และรอเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินพรก.กู้เงิน และครม.เห็นชอบต่อไป โดยจะนำเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทมาใช้ นอกจากนี้ในการประชุมจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน ไม่สำเร็จอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งจะพิจารณาลงรายละเอียดว่า แต่ละคนเป็นคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อน ก็มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในตอนนี้ เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีย้ำว่าขอให้ช่วยดูแลคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน เกษตรกร เจ็ดถึงแปด ล้านคน กลุ่มเปราะบางอีก สิบสาม ล้านคน และถัดจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ รวมถึงอาจจะมีกลุ่มชายขอบสังคมเพิ่มด้วย แต่การช่วยเหลือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันหากใครถือบัตรคนจนแล้วได้รับเงิน ห้าพัน บาท โครงการเราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งพัน บาท สาม เดือนอีก ล่าสุดชัดเจน สิบ มิถุนายน เตรียมรับเงินช่วยเหลือ สาม กลุ่มเปราะบางทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปี หกสาม ในโลกออนไลน์ได้แชร์โพสต์จากเพจ เฟซบุ๊ก นโยบายไทยแลนด์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางวันโอนเงินให้กลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทนะครับ เขาจะจ่ายพร้อมกับเบี้ยยังชีพที่ได้แต่ละเดือน มิถุนายนจ่าย สองพัน กรกฎาคมจ่ายอีก หนึ่งพัน กลุ่มผู้สูงอายุที่ปกติได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารอยู่แล้ว เขาก็จะเพิ่มเงินเยียวยา นี้เข้าไปด้วย โดยโอนวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หกสาม จำนวน สองพันหกร้อย ถึง สามพัน บาท โอนวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน บาท และกลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ปี ตามปกติจะได้รับเงินจากมาตรการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอยู่แล้วจำนวน หกร้อย บาท ก็จะบวกเพิ่มเงินเยียวยานี้ไป โดยโอนวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หกสาม จำนวน สองพันหกร้อย บาท และโอนวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันหกร้อย บาท สำหรับกลุ่มคนพิการ โดยกลุ่มคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้วก็จะบวกไปให้ โดยโอนวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หกสาม จำนวน สองพันแปดร้อย บาท และโอนวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หกสาม จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท สำหรับผู้สูงอายุคนพิการและเด็กแรกเกิดที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินหรือเบี้ยช่วยเหลือใดๆ จะยังไม่มีชื่อและข้อมูลในระบบ รัฐบาลขอให้ไปติดต่อที่สำนักงานเขตเทศบาล หรือสำนักงานอบต.ตามภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย ทางคลัง และพม.จะหารือและวางมาตรการเยียวยาให้ต่อไปครับสำหรับเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มจะได้รับเงินครั้งแรกพร้อมกันในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ล่าสุดแจกเงินเที่ยว สามพัน บาท สิบ ล้านคน คลังนัดถก สี่ มิถุนายนนี้ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้เปิดเผยว่า หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้คลี่คลาย กระทรวงการคลังจะออกมาตรการมากระตุ้นการท่องเที่ยว และการบริโภคของประชาชน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้จะมีการหารือร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อหาข้อสรุปในการออกมาตรการท่องเที่ยว ซึ่งจะพิจารณาแนวทางสอดรับกับช่วงเวลาที่ประชาชนสามารถเดินทางได้ และมีวันหยุดเพื่อกระตุ้นให้คนไทยเที่ยวไทย สัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้หารือร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวแล้ว ซึ่งสัปดาห์นี้จะนำการบ้านที่แต่ละฝ่ายได้รับมอบหมายมารายงานเพื่อหาข้อสรุป อย่างไรก็ดีคาดว่าจะไม่ได้เสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.เลย จะต้องผ่านกระบวนการคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้ จ่ายเงินกู้ เนื่องจากมาตรการดังกล่าวสามารถขอใช้เงินกู้ก้อน สี่แสนล้านบาทได้ เพราะเข้าข่ายการฟื้นฟูนายลวรณกล่าว ทางนี้จะพยายามออกมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวมาฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็ว ซึ่งหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่อนคลายในเดือนกรกฎาคมจริง และสามารถออกมาตรการมากระตุ้นการท่องเที่ยวได้ จะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจมาก ขณะที่ข้อเสนอแจกเงินเที่ยวคนละ สามพัน บาท จำนวน สิบ ล้านคน ก็รับมาพิจารณาด้วย ล่าสุด เยียวยาผู้พิการ หนึ่งพัน บาท เริ่มแจกเงินแล้ว ย้ำไม่ต้องลงทะเบียน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า รัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้พิการในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า คนละ หนึ่งพัน บาท จำนวนหนึ่งครั้ง สำหรับผู้ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการกว่า สอง ล้านคนทั่วประเทศ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ ซึ่งพร้อมจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หกสาม เป็นต้นไป สำหรับการจ่ายเงินจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง ผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วจำนวนกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนคน จะได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารโดยตรง ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หกสาม แต่หากไม่มีบัญชีธนาคาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลและอบต.จะจ่ายเป็นเงินสด ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกสาม สอง ผู้พิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการจำนวนกว่า หกหมื่น คน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีหรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับผู้พิการโดยตรง ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกสาม เช่นกัน ทั้งนี้หากหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกสาม ผู้พิการรายใดมีบัตรประจำตัว แต่ยังไม่รับเงินเยียวยา สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์เจ็ด ล่าสุดเช็คที่นี่บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมิถุนายน ปี หกสาม ได้สิทธิ์อะไรบ้าง เงินเข้าเมื่อไหร่อัปเดตสิทธิสวัสดิการของภาครัฐสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เรียกกันว่าบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน ที่ผู้ถือบัตรหลายคนเริ่มสับสนกันว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลืออะไรกันบ้าง และได้ทั้งหมดกี่สิทธิ์กันแน่เนื่องจากตั้งแต่ช่วงต้นปีมานี้รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนออกมาจำนวนมาก เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่เยียวยาและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้รายละ ห้าพัน บาท ทั้งหมด สาม เดือน หรือเยียวยาเกษตรกรรวมถึงเยียวยากลุ่มเปราะบาง เช่นเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนพิการ ก็ได้รับเงินช่วยเหลือนอกจากสิทธิที่เคยได้ด้วยทางนี้สำหรับสิทธิของผู้ถือบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน จะได้ทั้งหมด เจ็ด สิทธิ์ โดยเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ระบุไว้ว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้ได้ตามปกติ ยังไม่หมดอายุ และยังคงใช้ได้ เจ็ด สิทธิ์ พิเศษดังนี้ เงินเข้าบัตรวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกสาม หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการ ใช้ได้ทั้ง สองร้อยถึงสามร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ สอง ค่าเดินทาง รถโดยสารสาธารณะได้แก่รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้ารถบขส ใช้รูดในการเดินทางได้คนละ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะตัดรอบที่ สาม เดือนได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท สำหรับเงินที่เข้าบัตรวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกสาม เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายถึง หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวนเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้ไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ สิบห้า มิถุนายน โดยสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สำหรับเงินที่เข้าบัตรวันที่ สิบแปด มิถุนายน ส่วนลดค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด มิถุนายน โดยสามารถนำบัตรกดออกมาเป็นเงินสดได้เลย และส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อย พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้กันได้เลยสำหรับเงินพิเศษ เข้าบัตรวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน เงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุ มีมติต่อมาตรการช่วยเหลือ ไปจนถึงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน โดยเงินในส่วนนี้กดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้